ครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GrafitiS กันอีกเช่นเคยอ่ะครับเมื่อวานก็หยุดพักไปเนาะนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าผมต้องพักผ่อนมาเยอะๆหน่อยนะครับรู้สึกว่ามีอาการดาวน์ลงนิดหน่อยนะโอเคครับซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะมาทำนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับบากินั่นเองครับส่วนเรื่องที่เราจะทำนะครับในวันนี้ก็คือเรื่องของฮานายามะครับปะทะกับมูซาชินั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมจะรับชมกันแล้วนะครับเราก็มารับฟังรับชมกันเลยเรื่องราวนะครับเริ่มต้นที่เจ้าพ่อแห่งยากุซ่าของญี่ปุ่นนะครับอย่างฮานายามะประจันหน้ากับมูซาชินะครับซึ่งมูซาชิเนี่ยนะครับได้พูดในใจขึ้นมาว่าไอ้ยุคนี้นี่มันสุดยอดจริงๆเลยเป็นยุคที่มีแต่คนแข็งแกร่งรอบตัวไปหมดสิ้นสุดคำพูดของเอ่อมูซาชินะครับฮานายามะของเราครับปลดผ้าคลุมออกแล้วก็ถอดแว่นออกมานะครับทำเอาผู้คนที่อยู่ตรงนั้นนะนะครับต้องตกใจว่าเฮ้ยมันจะตีกันเหรอวะแล้วรอยแผลที่ตามร่างกายของฮานายามะเนี่ยนะครับแสดงถึงความน่าเกรงขามของฮานายามะครับท่ามกลางผู้คนที่มากมายครับสองคนนั้นครับกลับไม่ได้คิดเช่นนั้นเขากลับคิดว่ารอบๆกายเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่แสงมืดมิดเพียงเท่านั้นซึ่งฮานายามะของเรานะครับไม่ได้รู้สึกแต่เพียงเท่านั้นครับเขารู้สึกถึงแรงกดดันของมูซาชิเนี่ยทำให้เขานะครับ imagine ภาพลวงตาขึ้นมานะครับว่าเขาเนี่ยนะครับติดอยู่ในกระจกและต้องคงต้องถอดใจที่จะสู้ไปแล้วนะครับแต่ทว่าครับนี่คือฮานายามะครับฮานายามะครับเลือกที่จะไม่เอ่อถอดใจนะครับไม่ถอดใจเลือกที่จะสู้ต่อครับมูซาชิครับกลับแปลกใจขึ้นมาว่าฮานายามะเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกกดดันหรืออะไรเลยครับจนถึงกระนั้นครับสิ้นสุดความพูดเนี่ยนะครับฮานายามะครับได้ตั้งท่าชาร์จที่จะโจมตีเอ่อไปใส่ที่มูซาชิแล้วนะครับและเรื่องราวของเรานะครับต้องย้อนกลับไปตอนที่มูซาชิเนี่ยนะครับได้เจอกับบากิครับตอนที่เขาได้เจอกับบากิเนี่ยนะครับเขาได้เห็นบากิเป็นเหมือนกับอาหารอันโอชะที่แบบเป็นอาหารแบบกองใหญ่เลยนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปตอนที่เขาได้เจอกับยูจิโร่ด้วยครับตอนที่เขาเจอยูจิโร่เนี่ยนะครับเขาได้ imagine ว่าเป็นกองเงินกองทองเอ่ออันมหาศาลมากมายนะครับแต่ทว่าครับตอนที่เขาเจอกับฮานายามะเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันไปครับตอนที่เขาเห็นฮานายามะเนี่ยนะครับเห็นเป็นเพียงแค่ภาพสีขาวเท่านั้นครับอ่าครับสิ้นสุดความคิดนั้นครับเรากลับมาเอ่อกลับมาต่อตอนที่ฮานายามะนะครับได้ตั้งการ์ดชาร์จแล้วนะครับเขานะครับยืนรับ damage การต่อยของฮานายามะครับซึ่งนะครับหลังจากที่มูซาชิรับหมัดนั้นเข้าไปครับเขานะครับกระเด็นกลิ้งเป็นวงกลมครับไปถึงสิบเมตรเลยทีเดียวฮานายามะครับไม่รอช้าเดินเข้าไปคว้าตัวของมูซาชิขึ้นมาครับและฮานายามะนะครับก็ได้เอ่ยคำพูดไปว่าแกพอใจแล้วหรือยัง พอหรือยังล่ะแต่ครับคำพูดจากมูซาชินะครับที่พูดออกมานั่นก็คือจะให้พอได้ยังไงกันวะ มันกำลังจะเข้มข้นหรือสนุกขนาดนี้เนี่ยสิ้นสุดคำพูดนั้นครับฮานายามะครับเสยไปที่ท้องของมูซาชิอีกรอบหนึ่งครับแต่ทว่าครับที่ฮานายามะต่อยไปเนี่ยนะครับเป็นทั้งท้องแต่ทว่ายังมีดาบครับที่อยู่ในตรงเอ่อตรงท้องของฮานายะเอ่อมูซาชินะครับซึ่งดาบของมูซาชิครับได้ติดอยู่ที่มือของฮานายามะครับ ซึ่งมูซาชินะครับคงคิดว่าหลังจากที่ดาบนี้โดนฮานายามะไปเนี่ยฮานายามะนะครับคงจะหยุดโจมตี แต่ทว่าครับเหตุการณ์เนี่ยนะครับกลับไม่ใช่อย่างที่มูซาชิคิดมันกลับกันเลยครับฮานายามะครับต่อยต่อทั้งๆที่มีดาบอยู่ติดอยู่ที่มือนั่นแหละครับเข้าไปที่หน้าของฮันเอ่อมูซาชิครับซึ่งทำให้มูซาชินะครับกระเด็นไปอีกรอบหนึ่งนะครับกระเด็นไปไกล หลังจากที่มูซาชินะครับได้นอนแน่นิ่งไปกับพื้นนะครับเขากลับลุกขึ้นมานั่งท่าเอ่อขัดสมาธินะครับแล้วถามว่าแกน่ะชื่ออะไรหรือฮานายามะนะครับก็ตอบไปตามมารยาทว่าฉันเนี่ยชื่อฮานายามะคาโอรุและฉันเนี่ยก็จะคืนดาบให้แกด้วย สิ้นสุดคำพูดครับฮานายามะนะครับได้ต่อยไปที่ตัวของมูซาชิอีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าครับมูซาชินะครับกลับรับดาบได้แล้วครับและคิดว่าการดันดาบครั้งนี้จะทำให้แขนของฮานายามะนะครับขาดเป็นสองซี่ครับแต่ผลที่ดันออกมานะครับมันต่างกันครับดาบของฮานายามะเนี่ยนะครับไม่ใช่สิมูซาชิครับขออภัยนะครับ กลับไม่ได้เข้าไปถึงตัวของเอ่อฮานายามะเลยครับไม่ได้ถึงครึ่งแค่ไม่ถึงข้อนะซึ่งฮานายามะนะครับไม่ได้ปล่อยให้มูซาชิคิดอะไรต่อครับมูซาชินะครับเลือกที่จะหลบการโจมตีครั้งนี้เพราะคิดว่าไม่น่าจะสามารถต้านพลังการโจมตีของฮานายามะได้ครับแต่ทว่าครับมูซาชินะครับไม่ได้ทำให้โอกาสนั้นเสียไปครับมูซาชิครับชักดาบที่อยู่บนเอวของเขาขึ้นมาแล้วก็ฟันไปที่ฮานายามะอีกหนึ่งครั้งครับซึ่งมูซาชิครับหลังคิดว่าหลังจากการโจมตีครั้งนี้นะครับฮานายามะต้องจะต้องเอ่อขาดครึ่งไปแล้วนะครับแต่ผลที่ออกมาครับมันกลับไม่ใช่แถมนะครับฮานายามะเนี่ยนะครับได้ทำการหันกลับมาแล้วก็บอกมูซาชิว่าเนี่ยดาบที่อยู่บนมือมาเอากลับไปมูซาชินะครับได้หัวเราะออกมาแล้วบอกว่ากูเนี่ยไม่เคยเจอใครแบบมึงเลยมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับหลังจากนั้นครับฮานายามะนะครับได้ดึงดาบออกมาแล้วก็โยนไปที่มูซาชิครับมูซาชินะครับก็สามารถรับได้สิ้นสุดการกระทำครับมูซาชิครับยืนดูฮานายามะนะครับงัดท่าไม้ตายอีกครั้งหนึงก็คืองัดท่าท่าต่อยแรงๆของเขานะครับซึ่งครั้งนี้ครับฮานายามะเนี่ยเล็งไปที่คางแต่ทว่าครับเมื่อหมัดไปถึงคางเนี่ย มูซาชิครับได้หายตัวไปหลบไปอยู่ด้านหน้านะครับและตั้งท่าพร้อมที่จะฟันฮานายามะนะครับและเขานะครับก็ได้ทำการฟันฮานายามะครับสิ้นสุดการโจมตีนั้นครับบาดแผลของฮานายามะครับมีเรื่องไหลออกมาเป็นเต็มเอ่อเป็นกองเลยนะครับหลังจากที่ฮานายามะนะครับได้ยืนสติได้นะครับยังยืนอยู่นะแล้วเขาก็หันกลับมาบอกว่ามึงทำได้แค่นี้เหรอทำได้ดีแล้วนะตัดมาที่มูซาชิกันบ้างครับมูซาชิได้พูดขึ้นมาว่าอย่างน้อยเนี่ยแกถึงแกจะอึดแค่ไหนแกก็ควรจะแสดงความเจ็บปวดออกมาบ้างแต่แกเนี่ยไม่มีความเจ็บปวดเลยแกแกล้งไม่เจ็บหรือเปล่าหรือว่าแกเจ็บจริงแล้วแกไม่พูดอะไรหรือว่ายังไงสิ้นสุดคำพูดนั้นครับฮานายามะนะครับไม่พูดอะไรและเดินเข้าไปหามูซาชิครับครั้งนี้ครับเขาไม่ต่อยแล้วแต่ว่าเอื้อมมือมาข้างหน้าครับทว่านะครับมูซาชิได้พูดขึ้นว่าอ๋อจะประลองกำลังนั้นเหรอทว่านะครับทุกคนก็ย่อมรู้กันอยู่ดีนะครับว่ามูซาชิเนี่ยไม่ได้รู้ถึงแรงกดดันเอ่อแรงการเอ่อกำปั้นของฮานายามะนะครับว่ามีพลังขนาดไหนนะครับซึ่งตาแก่โทกุงาวะนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามูซาชิครับกลับไม่รู้อะไรเลยหลังจากที่เขานะครับประสานมือกันเรียบร้อยนะครับฮานายามะนะครับได้เอ่ยขึ้นมาว่า ได้เวลาแล้วสินะ สิ้นสุดคำพูดครับฮานายามะนะครับได้ปล่อยแรงของเขาไปที่มือของเขานะครับทำเอามูซาชิเนี่ยนะครับถึงกับเหวอเลยทีเดียวฮานายามะนะครับได้พูดขึ้นมาว่าอะไรวะพลังมือของแกอยู่ที่ไหนมูซาชิของเรานะครับถึงกับเหงื่อตกครับทันใดนั้นครับฮานายามะนะครับได้คว้าหน้าของมูซาชิขึ้นมาครับแล้วก็ลงไปกับพื้นนะครับหวังว่าจะบีบกะโหลกของฮันเอ่อมูซาชิให้แตกนะครับมูซาชิครับกลับตัดสินใจที่จะใช้ระเบิดควันนะครับแต่ก็ไม่เกิดผลอะไรครับเขาคงคิดว่าน่าจะตายแน่ๆถ้าไม่ออกมาจากตรงนี้ให้ได้นะครับเขานะครับชักดาบขึ้นมาแล้วก็ฟันไปที่ท้องของเอ่อฮานายามะครับฮานายามะของเราครับตัดสินใจที่จะปล่อยมือออกจากหน้ามูซาชิครับมูซาชินะครับเดินออกมาด้วยความสบายใจแต่ทว่าครับฮานายามะของเราก็ยังไม่ยอมนะครับเดินเข้าไปหาลูกน้องแล้วก็บอกว่าเอาไอ้นั่นมาสิซึ่งมันก็คือผ้าพันแผลครับเขาเอามาพันแผลที่เขาโดนมูซาชิเนี่ยฟันครับและตัวละครที่เราไม่คาดคิดว่าจะมาโผล่ในตอนนี้นะครับก็ออกมานั่นก็คือบากิครับเดินถือขวดเหล้ามาแล้วก็บอกว่าจะพอละแค่นั้นน่ะฉันมีของฝากให้นายนะเอาไปสิฉันอยากให้นายใช้ไอ้นี่สิ้นสุดคำพูดครับบากิอมเหล้าแล้วก็พ่นไปที่ตัวของฮานายามะครับมูซาชินะครับที่ยืนรอที่จะต่อสู้เนี่ยเขาก็คือพูดมาว่าพึมพำมานะครับพูดมาว่าเฮ้ยอีกนานไหมวะรอนานแล้วนะเนี่ยบากินะครับก็ได้พูดกับฮานายามะขึ้นมาว่าเฮ้ยรอบนี้มันเอาจริงแน่นอนและการต่อสู้นะครับก็ได้ดำเนินต่อไปฮานายามะครับตั้งท่าที่จะต่อยท่าเดิมนะครับหมัดแรงเกิดของเขานะครับซึ่งมูซาชิครับไม่ยอมครับมาฟันหลังของฮานายามะครับกะว่าฮานายามะจะหยุดโจมตีครับแต่ไม่ครับฮานายามะครับเลือกที่จะโจมตีต่อครับซึ่งครับมันโดนนะครับแต่ว่ามูซาชิครับหลบได้ครับและมูซาชินะครับก็ได้สวนกลับไปด้วยดาบครับรอบนี้นะครับโดนที่ใบหน้าของฮานายามะเลยทีเดียวครับไม่เพียงแต่การนั้นครับฮานายามะครับสิ้นสุดการต่อสู้ด้วยการทำเหมือนกับโซโลครับเอามือขึ้นชูชี้ฟ้าสองข้างครับและผลที่ออกมาครับฮานายามะครับโดนมูซาชิฟันไปที่หลังซึ่งหลังจากการโจมตีนี้ได้สิ้นสุดลงครับฮานายามะครับได้นั่งลงกับพื้นด้วยท่าขัดสมาธิแล้วก็ได้บอกว่าฉันทำได้เต็มที่แค่นี้ว่ะไอ้นักดาบตัวนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งจริงๆนั่นก็แปลว่าครับฮานายามะเนี่ยนะครับได้สัญญากับคนคนหนึ่งไว้ว่าจะจัดการกับฮันเอ่อมูซาชิให้ครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จสิ้นสุดการสนทนาครับมูซาชินะครับได้พูดขึ้นมาว่าในรอบนี้เนี่ยฉันจะฟันที่หัวแกแล้วนะเว้ยแต่ทว่าครับพระเอกของเรานะครับที่ไม่ได้มีบทมาแสนนานแสนนานแล้วนะครับได้เดินมาขัดจังหวะไว้นะครับยืนตรงหน้าของมูซาชิแล้วบอกว่ากูจะฆ่ามึงซึ่งนะครับฮานายามะนะครับก็บอกว่าเฮ้ยพอได้แล้วน่าแล้วก็ถามว่าแผลด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างบากิของเรานะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันดูดีมากเลยว่ะดูดีกว่าแต่ก่อนฮานายามะก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะฉันดูโอเคมากแล้วตอนนี้นะโอเคจริงๆแล้วฮานายามะของเรานะครับก็ได้สลบไปครับแล้วก็ได้มีคนนะครับไปเรียกรถโรงพยาบาลมานะครับนำตัวฮานายามะไปครับบากินะครับหันไปมองหน้ามูซาชิแล้วบอกว่าฉันตัดสินใจละไม่สู้กันแบบแพ้ชนะดีกว่าแต่ว่าฉันจะฝังศพแกไว้ในปัจจุบันเองต้องบอกว่าไอ้พระเอกของเราเนี่ยนะครับก็ปากดีใช้เล่นเลยนะครับอ่านะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาที่ตกพลาดไปนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปเป็นอย่างมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ See ya.